So apparently, the makers of Pop-Tarts say that they're
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาที่เชอราตัน แล้วก็จะพาทุกคนมาดูต้นโอ๊ก right yeah แล้วก็คือใหญ่มากๆ แต่ว่าเรามาผิดวันวันนี้เขาปิด <laughs> ได้ดูอยู่ด้านนอก ก็คือใหญ่มาก เดี๋ยวจะไป search ใน Google ว่าอายุกี่ปีนะคะทุกคน ไม่รู้ว่ามองเห็นไหมอ่ะ ใหญ่มากแล้วก็จะมีเหมือนเป็นแบบเป็นแขนเป็นขาออกมาคือแบบ เป็นพุ่มไม้ใหญ่ แล้วก็เดี๋ยวเราไปสถานที่ต่อไป ตอนนี้หิวข้าวมาก เดี๋ยวไปหาอะไรทานก่อน บ๊ายบาย
Use the right two lanes to take the Lockwood Drive exit, then keep right at the fork.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารแล้วนะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อร้านกับ location ไว้ให้ใต้โพสต์เนาะก็วันนี้เรามาชิมซีฟู้ดกัน ก็จะมีชิมมีกุ้งแล้วก็มีเขาเรียกหอยอะไรไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเอารูปไปดูจำชื่อไม่ได้อ่ะ บ้านเราเรียกหอย หอยนางรมเหรอ Thank you. You're welcome. แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศในร้านนะ คนแน่นมาก แล้วก็เผื่อใครผ่านมาที่นี่เนาะ South Carolina นะคะ เมืองชาร์ลตันสวยมาก เดี๋ยวยังไงเราให้ดูบรรยากาศ
Black garlic and that will also have almond garlic. And I'm blanking on the last one.
มาทุกคนเรามาลอง Yeah. <laughs>
No, oh, I think we used the spoon to get a little,
Yeah.
I'm gonna try spicy.
This from Washington State, right?
Yes.
I don't know what they call.
It's a kind of oyster. <laughs>
<laughs> We have to have
I tried that one.
this one.
Oh, I'm afraid. <laughs> Mm, that's very, very good.
Almost the same Thai style, but we put so many chili
Yeah.
and fresh so much. Yeah, I think so.
Okay, we have napkin now. Okay, ready. <laughs>
Ready, set, go.
Yeah. Oh, very big.
That's probably horseradish and
Uh-oh. Give it back. <laughs>
I one of these.
Last time we take this,
So we did these.
oh, last time.
That was Washington.
Mm.
I can't remember. That was Boston. Don't know.
<laughs>
<laughs>
Come from everywhere.
You know.
เขาให้หอยมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม ห้าชนิดนะทุกคนมาจากแต่ละที่คือไม่เหมือนกัน มาจากบอสตัน มาจากวอชิงตัน อะไรซอส อืม So good. Yeah, maybe I can cut half this big. <laughs> น้ำจิ้มค็อกเทลนะทุกคน แต่ว่ามันไม่เหมือนที่บ้านเรานะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเหมือนกัน แต่ว่าไม่เหมือนที่บ้านเรา แต่ก็อร่อยเหมือนกัน
Let's try
Yeah.
Canada.
เดี๋ยวขออนุญาตไปรับประทานอาหารก่อน เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะ ไม่เหมือนของกินนะทุกคน <laughs>
Sorry, what? Are these real? Oh, <laughs> they look like displays. I can't do it.
This is real.
I don't know if those are real. <laughs>
ถึงแล้วทุกคนเรามารอขึ้นม้าอยู่ตรงนี้นะ มันจะเป็นรถม้า คือเราซื้อเราบุ๊กตั๋วในโทรศัพท์เรียบร้อยจ่ายเงินเรียบร้อยก็ต้องมารอตรงนี้ บางคนเขาไม่มีตั๋วเขาก็ต้องมาซื้อตรงนี้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเราต้องนั่งร่วมไปกับคนอื่นเนาะ เพราะว่าเหมือนเขาก็ถามเลยว่า 2 คนก็ได้ $20 แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องนั่งแค่2 คนเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูตอนขึ้นม้ากันนะคะ ม้าตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเขาจะโชว์ให้เราดู โอ้ นี่เธอคือสูงมากเลย ม้าสูงแบบสุดๆ Oh my god, it's so cute. <laughs>
He's a sweetheart. He is.
Yeah, beautiful, so beautiful.
He's probably one of our sweetest horses. Come here, step forward.
Oh, hi.
Say hi.
<laughs> Oh.
Now, the real reason why you're here is this is Harmony up in front of us. Now, Harmony is just under a 2,000-pound French Percheron draft horse. Now, she can pull. It's pretty much controlled chaos. It kind of spreads a place I try to encourage all of my riders to go and see. The Great Unpleasantness. That's a great way to put the Civil War.
Say it again.
The Great Unpleasantness. Yeah, it's a great way to put the Civil War. Now, at the end of the Civil War, we held this leftover Union black paint, and if there was one color we weren't going to paint anything in the city, that's anything that had to do with the Union. So what we did is we took that black paint.
Rain on the island, I thought I heard it squeal. Coming down the mountain, breaking road.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เช้าวันที่2ของการมาเที่ยวเมืองชาร์ลตันนะคะ เราลงรถตู้ที่โรงแรมมาส่งอยู่ทางเป็นตลาดเนาะแล้วก็จะมีเหมือนเป็นบ้านเราเรียกว่าอะไรอะ่ะ มันเป็นศูนย์เหมือนศูนย์บริการ เหมือนอำเภอเหมือนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า น่าจะคิดว่าน่าจะใช่ แล้วเขาก็จะมีจักรยานให้เช่าตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้เราหิวข้าวมาก กำลังเดินหาร้านที่เขาขายปลา อยากกินปลา ตอนนี้กำลังเดินดูอยู่ว่าจะไปตรงไหนดี เดี๋ยวก่อนที่เราจะพาเพื่อนๆไปทานอาหารเช้ากัน เราพาเพื่อนๆแวะมาดู ทะเลก่อนเนาะ โอ้ my god ซุ้มต้นไม้ So beautiful สวยมากค่ะทุกคนวันนี้อากาศไม่หนาวด้วย นี่จะเป็นซุ้มต้นไม้แล้วก็จะมี เขาเรียกอะไรลานน้ำพุ แล้วก็จะเป็นอยู่ติดกับทะเลเดี๋ยวเราหมุนกล้องให้ดูเนาะเดี๋ยวเราแพนกล้องให้ดู ทีนี้ก็จะเป็นท่าเรือ เวลาเขาจะออกเรือไปดู ปลาโลมาอะไรอย่างงี้เนาะเขาจะมาขึ้นเรือกันตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นท่าเรือ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือท่าเรือเยอะมาก ตรงนี้ก็จะเป็นลานน้ำพุเหมือนสับปะรดอะทุกคน เหมือนสับปะรดบ้านเราแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เปิด แล้วก็จะมีเป็นอุโมงค์ต้นไม้เนาะยาวไปถึงจาก ฝั่งท่าเรือฝั่งนู้นจนสุดท่าเรือ ด้านหน้าเลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่King Road เนาะมันจะเป็นถนนสายยาวแล้วก็จะมี เป็นเมืองไม่ค่อยใหญ่มากนะแต่จะมีช็อป Louis Vuitton ช็อป ว่าได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เห็นไหม Louis Vuitton แล้วก็ฝั่งนู้นจำไม่ได้ว่าฝั่งนู้นนะคืออะไรแล้วก็จะมี ทาราแรดิน่า ก็คือแบบ สุดชุดว่ายน้ำ Keep Space from New York มาจากแบบนิวยอร์กเนาะแล้วก็จะมีเป็นพวกH&M พวก ก็คือแบรนด์เนมต่างๆก็คือ มาอยู่ที่ถนนเส้นนี้เลยนะคะทุกคน ถ้าเผื่อใครมาก็คืออยากช้อปปิ้งเนาะก็คือถนนสายเนี้ย King Road มาได้เลยรับรองว่าหมดเงิน เกลี้ยงกระเป๋าแน่ ก็คือต้องระวังดีๆนะเพราะว่าแบบคือทุกอย่างมันสวยมากอะทุกคน ถ้าเกิดว่าไม่ระวังเนี่ยเราอาจจะแบบเสียคุณทรัพย์ได้ ทุกคนตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาเช็คอิน ตอนนี้เราอยู่ใกล้เรือมาก <laughs> แล้วก็คือคลื่นซัดมาเพราะมันมีเรือลำใหญ่วิ่งผ่านไปเนาะ ตอนนี้ก็จะมีคนเริ่มทยอยมาเช็คอินกันแล้วนะคะ ด้านนู้น ข้างในก็จะเป็นเหมือนโรงเรียนเนาะ แล้วก็จะมีเป็น museum เมื่อกี้เราเพิ่งเห็นปลาโลมานะคะ ทุกคนคือแบบสามตัวว่ายมา เดี๋ยวเราจะพาไปดูตอนที่เราขึ้นเรือแล้วก็ ออกไปล่องเรือออกไปข้างนอกกันเนาะ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง 45 นาทีในการล่องเรือ เผื่อใครสนใจอยากมาเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะทุกคน Yeah. <laughs> ตอนนี้เขากำลังเริ่มเช็คอินกันแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ต่อแถวกันเป็นจุดเช็คอินแล้วก็ขึ้นไปบนเรือ ตอนนี้ก็คือแบบคลื่นจ้า เราไปเป็นคนสุดท้ายเพราะเราจะได้ถ่ายวิดีโอ <laughs> อันนี้จะเป็น museum นะคะทุกคนมี museum
It was
แล้วก็จะมี
tough.
บาร์แล้วก็
We had a following current and the wind was blowing us really in, and we had a boat like this behind us, and it tried to come in, and she wouldn't come out this way.
ยื่นออกไป ในทะเล เราก็จะไปเช็คอินกัน
Yeah, that's probably like the worst dock I've ever had.
Oh, what's the name?
ตอนนี้แม่ก็มาเช็คอิน
Christine, gotcha. You are checked in.
Yeah.
You want to say something?
<laughs>
<laughs>
เรือออกจากท่าแล้วค่ะทุกคน มีผู้โดยสารทั้งหมด 22 คน แล้วก็มีคนขับเรือ 1 คน ไม่ใช่คนขับเรือ กัปตันเรือ 1 คน แล้วก็มี 2 คนเป็นเขาเรียกอะไรอะ บาร์เทนเดอร์ <laughs>
Summertime
ตอนนี้เรากางใบแล้วนะทุกคน
it was
ก็จะมี sunset พระอาทิตย์ตกดินทางนี้
It's three times a day you go sailing.
ยังโชคดีนะที่ยังมีแบบที่ยังเห็นเพราะว่าดูฟ้าดิฝนตก
A lot of people, like say you live on, have a night off.
<laughs> Oh my god, this
Yeah. This guy's probably going
fancy boat.
to Lauderdale. Probably stay there for a while, and then maybe up to Bahamas or something.
เรนโบว์กลางทะเล ลุงกินน้ำกลางทะเล เพราะว่าตอนนี้กำลังพระอาทิตย์ตกดิน บรรยากาศก็คือโรแมนติกมาก ราคาก็ไม่แรงมากนะทุกคน เดี๋ยวเราปักหมุดไว้ให้ด้านล่าง ก็คือสวยมาก
No, I meant early.
อันนี้คือก่อนกลับก็คือ ของหวานค่ะทุกคนถังเบลเลอร์เลย ตัวนี้ก็คือของหวานทั้งหมดเลย ขนมนมเนยช็อกโกแลต Oh my god สตีเฟนชอบช็อปนี้มาก พ่อก็ชอบเพราะว่าพ่อชอบกิน ก่อนกลับ <laughs> ก่อนกลับ นอร์ทแคโรไลนาพรุ่งนี้เช้า ตอนนี้เรารอรถจะกลับไป <laughs> ที่โรงแรม แล้วพรุ่งนี้เราจะกลับบ้านกันแต่เช้านะคะทุกคน เดี๋ยวลาไปด้วยคลิปนี้เลยแล้วกันเนาะ วันนี้แม่กำลังซื้อของให้พ่อ พ่อชอบกิน ของหวาน <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย